ครับ วันนี้เราสอบพับเครื่องบินกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย แล้วก็พับตรงนี้นะ รีบไปเลย ต่อไปเห็นตรงนี้ไหม แล้วก็พับสี่เหลี่ยมนะครับ รีบไปเลย เอ๊ะอีก และเรา ก็มา เอาตรงนี้นะ ทำให้มันเข้าเข้ากัน เราก็รีบไป เห็นอันนี้ไหมเรา ตรงนี้นะให้ ให้มันงงหน่อยนะครับ แล้วเราก็ รีบไปเลย รีบไปรีบไป แล้วเราก็เอาเนี่ย มาชนกับขีดล่างพอดีเลยนะ เห็นตรงนี้ไหมเราก็รีบไปเลย แล้วก็กลับหลังมา เราก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ย รีดไปเลยนะเพราะมันแข็งแล้ว เริ่มแข็งแล้ว กระดาษ เอ สี่ มาดีกว่านะ กระดาษสมุดหน้ากลางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และเห็นตรงกลางไหม เราก็รีดไปเลยนะ ย้ำนะ ว่าสมุด หน้ากลางไม่ค่อยดีแต่สมุด ชม สมุด สมุด ตกใจ ผมตกใจนะครับมีคนอยู่ แต่เห็นแล้วเราก็พับตรงกลางนะครับ รีดไปเลย เออมันรีดไม่ค่อยเยอะก็ใช้ไม้บรรทัดขูดขูดเอาก็ได้นะ นี่ให้เห็นมันแหลมๆนะ ตรงนี้ไหมเราก็ พับ พับตรงนี้ให้มันเป็นแบบนี้นะ ให้มันงงๆหน่อย แล้วก็กดรีดไปเลย ทำอีกข้างหนึ่งนะ ทำให้มันเป็นเข้าเข้ากับที่ ลอกตามแนวของที่เราอยากได้แต่ บอก เราบอกเรา เราอยากรีด อยากทำแบบไหนก็ได้นะปีกมันอะก็บอกว่าเอาแค่นี้พอ และก็
เลียวเลียว เลียวอย่าเล่นกับเด็กน้อยหรือเปล่า
และอันนี้อ่ะ เราก็ใช้มันมันค่ะอะ ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะ ให้ทั้งสองข้างเลย ให้มันเหมือนกันเลย เป๊ะเดียวเลย นะ โอ้ ยุงมันกัดผมแล้วครับ แล้วเราก็จับมาแล้ว ตรงนี้ไปเรา เราไม่ต้องเอามาเลยก็ได้นะครับเอาอันนี้ไม่ เราก็ฉีกไปเลยนะ นี่ได้แบบนี้มาแล้ว เราก็เห็นข้างล่างไป แล้วก็เขาให้เป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็รีดไปเลยนะ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสอนกันรอดด้วยนะอันนี้เราก็เอาไปคิดได้เลยนะทุกคน เราเริ่มกันเลย เก็บ นี่ครับไปแล้วนะบ๊ายบาย